สวัสดีพี่น้องชาวกระต่ายทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องกระต่ายของเราเออออกมาคล้ายๆลักษณะพวงองุ่นนะครับ เกิดจากอะไรนะฮะมีพี่น้องถามกันเข้ามาหลังไมค์นะครับ ก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอไปตรวจสุขภาพฟันเด็กชายไข่ต้มก่อนนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง อืมดูๆแล้วก็เหลืองดีมีเสน่ห์นะครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันเลยนะครับ และนี่แหละครับก็คืออึพวงองุ่นที่กล่าวถึง ลักษณะก็คล้ายๆกับพวงองุ่นนั่นเองนะครับพี่น้อง โดยปกติแล้วเนี่ยถ้ากระต่ายเขาถ่ายออกมาลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เขาก็มักที่จะกินอึของเขาเข้าไปเลยนะครับ เพื่อรับสารอาหารจากก้อนอึของเขานั่นเองนะครับพี่น้อง แต่ถ้าเขาไม่กินนะครับ แสดงว่าร่างกายของเขาเนี่ยได้รับสารอาหารที่เพียงพอแล้วนะครับ เราก็ไม่ควรที่จะเก็บไว้ นอกจากจะทำให้เหยียบเลอะเทอะเละเทะแล้วเนี่ยก็ยังส่งกลิ่นเหม็น เป็นแหล่งเพาะเชื้ออีกด้วยนะครับพี่น้อง ผมก็จะเก็บก้อนอึนี้เลย ถ้ากระต่ายของเราเนี่ยถ่ายออกมาลักษณะเป็นพวงหุ่นแบบนี้นะครับ ก็เกิดจากการที่ร่างกายของเขาเนี่ยได้รับสารอาหารที่สูงและก็เยอะเกินไปนะครับ สารอาหารก็มาจากพวกอาหารการกินที่เราให้ไปนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกผักหญ้าชนิดต่างๆนะครับ ผลไม้รากไม้ รวมไปถึงอาหารเม็ดด้วยนะครับ สรุปง่ายๆก็คือการที่กระต่ายของเราได้รับสารอาหารที่สูงและก็เยอะเกินไปนะครับพี่น้อง ก็จะทำให้ลำไส้ของเขาเนี่ยดูดซึมสารอาหารนั้นไม่หมด แล้วก็ถ่ายออกมาซะก่อนนะครับ ก้อนถ่ายก็จะมีลักษณะเป็นพวงองุ่นแบบนี้นะครับพี่น้อง และแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ภายในก้อนอึที่เป็นพวงองุ่นแบบนี้นะมันก็จะมีพวกสารอาหารบางอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกวิตามินโปรตีนนะครับ แล้วก็แร่ธาตุต่างๆ มันก็จะอยู่ภายในก้อนอึรวมไปถึงพวกจุลินทรีย์นะครับ แล้วก็แบคทีเรียนะครับ มันก็จะมีอยู่ในนั้นนะครับ ถ้ากระต่ายกินเข้าไปเนี่ย มันก็จะช่วยในการย่อยอาหารนะครับ เพราะว่ามันมีจุลินทรีย์ใช่ไหมครับพี่น้อง ช่วยในการย่อยนะครับ ทำให้กระต่ายย่อยดีนะครับ เหมาะที่กับกระต่ายพวกที่มักจะท้องอืดนะครับ อันนั้นเหมาะนะฮะ ถ้าพี่น้องถามผมว่าปกติไหมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติดีนะครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าเราเจอลักษณะแบบนี้คือพวงองุ่นแบบนี้ทุกวันเลยวันหนึ่งหลายรอบมากนะครับ หรือว่าเจอทุกวันนะครับ ก็ถ้าถามว่าดีไหมผมว่าไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับพี่น้อง อยากให้พี่น้องทุกท่านนะครับ จินตนาการภาพตามผมนะ ในเมื่อกระต่ายที่อึเป็นพวงองุ่นเนี่ยเกิดจากลำไส้ดูดซึมสารอาหารไม่หมดนะครับ แล้วก็ถ่ายออกมาเป็นพวงองุ่น ถ้าวันหนึ่งเราเจอเขาถ่ายลักษณะเป็นแบบนี้หลายๆรอบนะครับ หรือว่าเจอทุกวันเลย หรือว่าเจอถี่มากนะครับ แสดงว่าระบบย่อยหรือระบบลำไส้ของเขาเนี่ยทำงานเริ่มไม่ปกติแล้วใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องว่าผมพูดถูกไหม ถ้าพี่น้องไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมแนะนำเป็น อยากให้พี่น้องทุกท่านที่ให้อาหารสดอยู่นะครับ พวกผักหญ้าสดเนี่ยผลไม้เนี่ยงดไปก่อนเลยนะครับพี่น้อง แล้วก็อาหารเม็ดเนี่ยอยากให้ลดปริมาณลงนะครับ กระต่ายของท่านเนี่ยก็จะอึสวยปกติเหมือนเดิมเลยนะครับ เป็นก้อนกลมๆ ถ้าพี่น้องไม่เชื่อนะครับ ก็แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอหรือแพทย์โดยเฉพาะนะครับ แพทย์เฉพาะทางก็จะดีที่สุดนะครับ พี่น้อง นานๆถ่ายทีแบบลักษณะเป็นพวงองุ่นก็ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าถ่ายบ่อยผมคิดว่าไม่ดีแน่นอน คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ